ไงฉันโซอี้แล้วฉันก็ทำเรื่องใหญ่เอาไว้ ตอนนี้ชีวิตฉันเหมือนตกนรกเลยล่ะ ก่อนไปฟังต่อกดไลค์และ sub ให้ด้วย ไม่แน่คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ใน เจ็ด วัน ไปบอกเพื่อนและครอบครัวด้วยนะ ตั้งแต่ฉันเด็กๆ ฉันรู้เลยว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเป็นเชฟดัง ฉันอบขนมครั้งแรกตอนสามขวบ ออกหนังสือทำอาหารตอนห้าขวบ และก่อนจะเจ็ดขวบในอีกสองวัน ฉันก็ชนะการแข่งทำขนมระดับชาติ ฉันคงได้พรสวรรค์จากแม่ สุดยอดเชฟอันดับหนึ่งของประเทศ แม่มีรายการทีวีของตัวเอง ต่างจากพ่อที่ทอดไข่ยังไม่เป็นเลย เขาเป็นผู้จัดการของแม่ ความรักพวกเขาดูหวานมาก อย่างน้อยฉันก็คิดงั้น พอฉันอายุสิบห้าโลกของฉันก็เปลี่ยนไป แม่หนีตามนักวิจารณ์อาหาร พ่อกับฉันเศร้ามาก เขาร้องไห้เป็นอาทิตย์ไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะทุกที่มีแต่ป้ายโฆษณาหน้าแม่เต็มไปหมด ไม่นานพ่อก็เสียลูกค้า ถูกไล่ออก แล้วค่าใช้จ่ายก็ถาโถมเข้ามา
เธอทำแบบนี้กับเราได้ไง กับฉัน
ไม่รู้สิคะ แต่นี่หกเดือนแล้วนะ ค่าเช่าก็ยังค้างอยู่ พ่อต้องเริ่มหางานใหม่ทำได้แล้ว โชคดีที่พ่อฟังฉันแล้วหางานออนไลน์ได้ แต่เงินที่ได้ก็ยังไม่พอ ฉันจึงพยายามช่วยพ่อ โดยการอบพายไปขายให้เพื่อนบ้านหลังเลิกเรียน ฉันยังติดต่อแม่ไปขอความช่วยเหลือ แต่แม่บอกว่าไม่มีเงินจะช่วย เพราะกำลังจัดงานแต่งใหญ่โต ฉันโกรธแม่มากจนลบเบอร์แม่ทิ้งไป เธอเห็นแก่ตัวขนาดนี้ได้ยังไงกัน และพ่อก็เริ่มป่วยบ่อยขึ้น เอาแต่นอนหงอยร้องไห้สะอื้นที่เตียง ความรักโง่ๆทำให้แม่กลายเป็นปีศาจเห็นแก่ตัว พ่อกลายเป็นเด็กน้อยและทำลายชีวิตฉัน ฉันจึงตัดสินใจว่าจะไม่มีวันรักใคร ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีกระทั่งมัธยมปีสุดท้าย ที่ฉันโตเป็นสาวและได้รับความสวยมาจากแม่ ผู้ชายทุกคนเริ่มหันมาสนใจฉัน
เฮ้ยโซอี้สุดสัปดาห์นี้ไปดูหนังกันไหม
แหวะฉันไม่มีวันดูหนังกับนายหรอก อาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย เหม็นอย่างกับไข่เน่า
โซอี้ไปงานเต้นรำฤดูใบไม้ผลิกับฉันไหม
นี่จริงจังปะ ให้ตายฉันก็ไม่เอานายหรอก ก็ได้ก็ได้ ฉันมันโหด แต่ฉันถนอมใจตัวเอง อีกอย่างมันดีต่อพวกเขาด้วย ความสัมพันธ์น่ะมันยุ่งยากและทำให้คนเราเปลี่ยนไป หลายเดือนที่ฉันพูดแรงใส่พวกผู้ชายเกือบทั้งโรงเรียน จนบางคนถึงกับร้องไห้ คนอื่นๆเริ่มมองฉันเป็นเหมือนโรคระบาด ฉันไม่แคร์หรอก การมีเพื่อนมันเสียเวลา ฉันตั้งใจเรียนเอามากๆ เพื่อที่สักวันจะทำตามฝันอย่างการเป็นเชฟระดับโลก เปิดร้านอาหารห้าดาว จ่ายค่ารักษาพ่อให้หมด แล้วซื้อคฤหาสน์ริมฝั่งไว้อยู่ด้วยกัน และแล้วช่วงหน้าร้อนหลังเรียนจบ ฉันก็ถูกรับเข้าโรงเรียนทำอาหารอันดับต้นๆ ดูสิพ่อหนูเข้าได้แล้ว ข่าวดีทำให้พ่อมีกำลังใจ ถึงขั้นลุกออกจากเตียงมาทำคุกกี้ของโปรดให้กับฉัน รู้สึกดีที่ได้เห็นพ่อกลับมาร่าเริง แต่พอรู้ว่าฉันไม่ได้ทุนเรียนฟรี ความหวังก็พังทลายต่อหน้า
ลูกรักพ่อจะหาทางส่งลูกเข้าเรียนให้เอง
ยังไงล่ะ หาเงินไม่ทันหรอก ในวันนั้นพ่อใส่สูทและออกจากบ้านไปเพื่อหางานใหม่ ไม่กี่สัปดาห์เขาก็ได้ทำงานที่บริษัทบริหารจัดการแห่งใหม่ พ่อยังใช้เส้นสายเล็กน้อยช่วยให้ฉันได้ฝึกงานที่ร้านอาหารห้าดาวชื่อดัง ที่ให้บริการเหล่าคนดังและไฮโซทั้งหลาย
เจ้าของร้านคือคุณจีน่าเตกิล่า เธอปั้นเชฟระดับโลกให้สำเร็จมาหลายคนแล้ว
ฮะ
ถ้าทำให้เธอประทับใจได้ ฝันของลูกก็จะเป็นจริง
ฉันตื่นเต้นมากๆกับการผจญภัยครั้งใหม่ แต่ก็ถูกดับฝันอย่างไว เริ่มงานวันแรก ทันทีที่ก้าวเข้าประตู ผู้ชายวัยเดียวกันชื่อฮันเตอร์ เอาถังที่ใส่ช้อนส้อมกับไม้กวาดยัดใส่มือฉัน
มาสายนะ อีกสิบนาทีลูกค้าก็จะเข้ามาแล้ว เช็ดให้ขึ้นเงาและถูพื้น
ฉันนึกว่าจะได้ทำงานในครัวซะอีก ฉันเป็นเชฟที่ได้รางวัลนะ มีหนังสือทำอาหารเป็นของตัวเองด้วย ฉันโชว์ข่าวเก่าของตัวเองและนำเรซูเม่ไปให้เขาดู
อย่ามาทำฉันเสียเวลาด้วยเรื่องไร้สาระนี่เลย ครัวของเราต้อนรับแค่เชฟระดับโลกเท่านั้น ไม่เคยได้ยินชื่อเธอมาก่อนเลย
งั้นฉันควรไปคุยกับคุณจีน่า
ฉันเป็นผู้จัดการ เป็นหูเป็นตาให้คุณจีน่า คำพูดของฉันคือกฎเธอไม่มีสิทธิ์แตะต้องเตา ถูพื้นเสร็จเมื่อไหร่ก็ไปล้างจานได้เลย
ฮันเตอร์เป็นคนหยาบคายอย่างที่สุดและยิ่งแย่กว่าเดิมตอนแขกเริ่มทยอยกันเข้ามา
โซอี้ จานต้องสะอาดได้แล้ว
โอ้ยฉันก็เร่งทำอยู่นี่ไงเล่า
อึดอาดยืดยาดจริง
เขาคอยมาจุ้นจันรอบๆฉันแหกปากอย่างกับคนบ้า ฉันเกรงไปหมด จนทำจานหล่นลงพื้นแตกกระจายไปทั่วพื้น จากนั้นเชฟก็เดินเข้ามาแล้วลื่นล้มจนข้อเท้าแพลง
แม่เจ้าโว้ยอะไรของเธอเนี่ย
สักพักทั้งครัวก็วุ่นวายไปหมด พนักงานเสิร์ฟพากันเข้ามาโวยวายตามออเดอร์ แต่เชฟก็ลุกแทบจะไม่ไหวทำอาหารไม่ได้ ทันใดนั้น คุณจีน่าก็เดินเข้ามาในครัวในชุดเดรสของพราด้าพร้อมด้วยเพชรพลอย
แขกกำลัง complain เรา ฉันรับไม่ได้ อาหารอยู่ไหน
ฮันเตอร์ตัวซีดเหมือนวิญญาณออกจากร่าง
คือว่าเชฟเขา
ฉันไม่สน ถ้าจัดการไม่ได้ฉันไล่ออก
แล้วเธอก็สะบัดหน้าเดินออกไป พนักงานเสิร์ฟยังเข้ามาตามออเดอร์เรื่อยๆ แล้วฮันเตอร์ก็หันมาหาฉัน
โซอี้เธอทำอาหารได้ใช่ไหม พอช่วยเราได้หรือเปล่า
ฉันนึกว่าไม่อยากให้ฉันแตะต้องเตาซะอีก
ลืมที่ฉันเคยพูดไปซะ ขอร้องช่วยหน่อยนะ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 ฉันจะซื้อไอติมให้ ขึ้นเงินเดือนให้ ขัดรองเท้าให้ ถูบ้านให้ทั้งอาทิตย์ อะไรก็ได้ ขอร้องล่ะ ฉันไม่อยากโดนเด้งไง
ตกลง ฉันล้างมือใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเริ่มลงมือ ฉันจัดการทำทุกออเดอร์พร้อมเติมความพิเศษเฉพาะตัวลงไปในเมนู แขกทุกคนชอบอาหารของฉันมาก บางคนถึงขั้นเรียกฉันมาคุยเป็นการส่วนตัว
นี่มันอร่อยมากจริงๆ ฉันไม่เคยเจอรสชาติที่ล้ำเลิศขนาดนี้มาก่อนเลย
คุณจีน่าประทับใจสุดๆ พอจบงานคืนนั้น เธอก็ให้ทิปฉันมา ห้าร้อย ดอลลาร์ ระหว่างที่กลับบ้านฮันเตอร์ก็วิ่งมาหา
ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ ขอโทษด้วยที่ทำตัวแย่ๆใส่
แค่คำว่าแย่ยังไม่พอหรอก นายมันสัตว์ประหลาดมากกว่า ไม่สิ เจ้ายักษ์เขียวเหมือนยุงน่ารำคาญ
เธอพูดถูก คืองานนี้มันก็มีตึงเครียดบ้างนิดหน่อย คุณจีน่าต้องการความเป๊ะ และฉันก็ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงแม่อีกคน
ฉันเข้าใจ พ่อฉันก็ป่วยมาสักพัก ฉันเองก็ต้องดูแลพ่อ
ไปกินไอติมกันตามที่ฉันสัญญาไว้ดีไหม
ฉันตอบตกลง แล้วฮันเตอร์ก็พาฉันไปที่ร้านไอติมโปรดของฉัน พวกเรานั่งคุยกันเป็นชั่วโมง และน่าแปลกที่เขากลับกลายเป็นคนน่ารัก เรามีอะไรเหมือนกันเยอะมาก ทั้งแนวเพลง หนัง แล้วก็คลิป เอ็ม เอส เอ นายดูคลิปพวกนั้นจาก TikTok เหรอ
บ้าแล้ว ฉันดู เอ็ม เอส เอ ทาง YouTube ต่างหาก ใน TikTok มีแต่พวกปลิงชอบดูด
ก็จริงอย่างที่ว่า พวกเราต่างรักในอาหาร แม้ฮันเตอร์จะไม่ใช่เชฟ แต่เขาฝันอยากเปิดร้านอาหารของตัวเองสักวัน และพ่อแม่ของฮันเตอร์ก็หย่ากันเหมือนกับฉันด้วย หลังจากนั้นฮันเตอร์กับฉันก็ใช้เวลาร่วมกันบ่อยขึ้น เราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ไม่มีเวลาคิดเรื่องความสัมพันธ์หรอก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรัก เราทั้งคู่รู้ว่าจุดจบเป็นไง แต่ยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากเท่าไหร่ ฉันก็เริ่มคิดว่าการชอบใครสักคนอาจไม่เลวร้ายก็ได้ มีครั้งหนึ่งฮันเตอร์เดินมาส่งฉันที่บ้าน อากาศหนาวมากๆ เขาเลยถอดเสื้อแจ็คเก็ตมาคลุมไหล่ฉัน ฉันมองหน้าเขาและกำลังจะขอบคุณในความใจดีจู่ๆความรู้สึกแปลกๆก็ก่อเกิดขึ้นในใจ
เธอมองฉันแบบนั้นทำไม
แบบไหนเหรอ
แบบตาปิ๊งปิ๊งวาวซ่าหน้าแดงด้วยแอบชอบเกาอยู่เยอะ
ไม่มีทางนายไม่ใช่สเปคฉันเลย
โม้ชัดๆ
เปล่าสักหน่อยอะฮันเตอร์ก้าวเข้ามาใกล้ๆแล้วยิ้มเขาจ้องตาฉันด้วยดวงตาสีน้ำตาลอบอุ่นเรียกได้ว่าเหมือนกับคริปโตไนท์ก็ว่าได้หัวใจฉันเต้นแรงและทันใดนั้นเราก็กอดกันเป็นความรู้สึกที่วิเศษตอนนั้นฉันเองก็รู้สึกว่าชอบเขามากกว่าเพื่อนแต่เราก็พูดคำว่ารักออกมาไม่ได้เป็นคำต้องห้ามหลายสัปดาห์ต่อมาชีวิตฉันดีขึ้นฮันเตอร์ก็ยอดเยี่ยมงานของฉันก็วิเศษสุดพอฉันดีขึ้นมากแถมยังทำรายได้เยอะที่สุดตั้งแต่ทำงานมาคุณจีน่าประทับใจในฝีมือการทำอาหารของฉันเธอขึ้นเงินเดือนและเป็นที่ปรึกษาให้ฉันเธอเรียกฉันเข้าไปที่ห้องทำงานให้ฉันช่วยเลือกเมนูใหม่ๆเธอยังให้คำแนะนำฉันอีกว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จฉันรู้สึกดีที่คุณจีน่า support ฉันแบบนี้เธอทำให้ฉันนึกถึงแม่ที่เคยเป็นแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องบ้าๆขึ้นคุณจีน่าจัดงานกาล่าที่ร้านอาหารเชิญแขกไฮโซมามากมายพอไปถึงตอนท้ายของงานฉันเห็นคุณจีน่ากอดกับไฮโซคนหนึ่งที่ใส่นาฬิกาหรูแต่ทันทีที่ผละออกจากกันเธอก็แอบปลดนาฬิกาเขาใส่กระเป๋าตัวเองโดยที่เขาไม่รู้ฉันแทบไม่เชื่อสายตาคิดว่าตัวเองคงมองผิดไปแล้วแต่แล้วฉันก็เห็นเธอรูดแหวนเพชรออกจากนิ้วผู้หญิงคนหนึ่งสร้อยคอหรูจากหญิงชราแล้วกระเป๋าสตางค์จากผู้ชายอีกคนฉันช็อกมากคุณจีน่าเป็นขโมยเธอเห็นฉันจ้องเธออยู่ก็เลยรีบวิ่งมาหาลากฉันเข้าห้องทำงานแล้วปิดประตูทันทีคุณขโมยของจากพวกเขา
ฉันเปล่านะ
คุณทำฉันเห็นเองกับตาตัวเองเลย
ก็ได้แต่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดฉันต้องใช้เงินพวกนั้นเพื่อให้ร้านอยู่รอดคนรวยพวกนั้นมีเงินเยอะเกินจะใช้แล้วและพวกเขาก็มีประกันของที่ฉันเอาไปพวกเขาก็สามารถซื้อมาแทนได้ win-win ทุกฝ่ายฉันเอามันไปจำนำและเอาเงินมาหมุนร้านเพื่อจ่ายค่าจ้างพนักงานทุกคนถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ธุรกิจก็รันต่อไปไม่ได้
แต่การขโมยของมันผิดนะคะ
แต่ถ้าเสียร้านนี้ไปมันจะยิ่งแย่กว่าลองคิดถึงฮันเตอร์สิเด็กเสิร์ฟพนักงานพวกเขาจะไม่มีรายได้ไม่มีเงินจุนเจือครอบครัวถ้าร้านนี้ปิดตัวลงชีวิตไม่ยุติธรรมหรอกโซอี้ฉันแค่ปรับสมดุลเท่านั้นถ้าอยากจะแจ้งจับฉันก็เชิญเลย
ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันอยากแจ้งกับคุณจีน่าแต่ก็ไม่อาจรับผิดชอบต่อฮันเตอร์และทุกคนที่ต้องตกงานได้
ฉันดีใจนะที่เธอจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราแต่ช่วยอะไรอีกหน่อยสิอย่าบอกฮันเตอร์เรื่องที่เราคุยกันเขาอาจไม่เข้าใจ
หลังจากนั้นทุกอย่างเริ่มแย่ลงฉันเกลียดที่ต้องปิดบังความลับคุณจีน่าแย่ไปกว่านั้นฉันเกลียดที่ต้องโกหกฮันเตอร์มันแย่จนทนไม่ไหวฉันจึงเริ่มออกห่างเขา
เธอโอเคไหมดูเครียดๆนะ
ไม่มีอะไรอ๋อดูเหมือนได้ยินเสียงจานเลอะเรียกอยู่ฉันไปก่อนนะแต่เขารู้ทันทีว่ามีอะไรแปลกๆเปล่าเลยตอนนี้ฉันเย็นเหมือนแตงกวาไม่สิเหมือนน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งน่ะ
ฉันทำอะไรให้เธอโกรธหรือเปล่า ไม่เนียนเลยสักนิดเดียวเธอปิดบังบางอย่างกับฉันอยู่ถึงได้หลบหน้ากันแบบนี้เธอวิ่งหนีฉันทุกครั้งที่เจอแถมไม่ยอมตอบข้อความ
ในตอนนั้นฉันเห็นคุณจีน่าจ้องมองมาที่ฉัน โอ๊ย ขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยไม่ได้หรือยังไง ฉันมีชีวิตของตัวเองนะต่างคนต่างอยู่บ้างเถอะ มันหลุดออกมาแรงกว่าที่ฉันตั้งใจจะพูด และรู้เลยว่าทำร้ายจิตใจฮันเตอร์
ก็ได้ ฉันแค่พยายามดีด้วย ไม่ใช่ว่าฉันรักเธอหรอกนะ
ฮันเตอร์เดินจากไปหัวใจฉันหล่นวูบ
ช่างเขาเถอะ ยังไงเธอก็ควรโฟกัสงานของตัวเองก่อนนะ
คุณจีน่าซาบซึ้งที่ฉันเก็บความลับของเธอไว้ จนเธอยอมให้ฉันดูแลบัญชีของร้าน และยังจ้างให้ฉันทำอาหารให้กับงานเลี้ยงส่วนตัวสองสามงาน ด้วยรายได้พิเศษและทิปที่ได้ ฉันจึงมีเงินพอจ่ายค่าเรียนเทอมแรกของโรงเรียนสอนทำอาหาร ทั้งที่หน้าร้อนเพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งทาง ทุกอย่างกำลังไปได้ดี แต่ขมขื่นเล็กน้อย เพราะฉันไม่อาจเอาข่าวดีไปคุยกับฮันเตอร์ได้ วันหนึ่งขณะกลับจากยิม ฉันเห็นรถเปิดประทุนของคุณจีน่าจอดอยู่หน้าบ้าน ฉันเดินเข้าไป สิ่งที่เห็นทำให้โลกของฉันพังทลาย คุณจีน่ากับพ่อกำลังนั่งจูจีกันอยู่บนโซฟา คุณจีน่าคุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันแค่อยากมาเซอร์ไพรส์เธอสักหน่อยนะ
คุณจีน่าเล่าให้พ่อฟังว่าลูกทำงานได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน
และพ่อของเธอก็มีไอเดียที่ยอดเยี่ยม เขาจะจัดงานใหญ่ขึ้นที่ร้านเรา โดยเชิญลูกค้าและหุ้นส่วนของเขามาร่วมด้วย มันจะต้องเลิศอย่างแน่นอน ทำไมเธอถึงไม่เคยบอกเลยว่าเธอมีพ่อที่ทั้งเก่งและมีเสน่ห์ขนาดนี้
ฉันตัวเย็นวาบ สิ่งเดียวที่คิดตอนนี้ได้คือคุณจีน่าจะขโมยของจากลูกค้ารวยๆของพ่อ แล้วถ้าเธอโดนจับได้ล่ะ หรือว่าถ้าเธอขโมยของพ่อฉันล่ะ แล้วถ้าเธอขโมยหัวใจของพ่อฉันล่ะ นั่นอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะคะ
พูดอะไรอย่างนั้นอ๋อคอแห้งจังเลยค่ะ คุณช่วยไปเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ทันทีที่พ่อออกจากห้องคุณจีน่าเข้ามากระซิบ
อย่ามาพังแผนฉันนะ เราจะได้แจ็คพอตกันอยู่แล้ว
ฉันไม่ช่วยคุณโกงลูกค้าของพ่อฉันหรอก
อ้าวสายไปแล้วล่ะ ถ้าฉันโดนจับ เธอก็จะโดนด้วย เพราะชื่อของเธออยู่ในบัญชีร้าน ถ้าตำรวจเจอเอกสารพวกนั้น เธอจะซวยยิ่งกว่าฉันซะอีกนะ <laughs>
ฉันรู้สึกแย่มากๆ จึงรีบออกไปจากตรงนั้น แล้วตรงกลับไปที่ร้านอาหาร เท่าที่ฉันรู้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ที่ฉันทำก็แค่ช่วยจัดการบิลกับใบเสร็จเท่านั้น แต่พอเช็คตัวเลขดู มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ฉันพบว่าคุณจีน่าขโมยข้อมูลบัตรเครดิตลูกค้า เอาไปจ่ายค่าสินค้าที่ไม่มีอยู่จริง และเอาเงินนั่นเข้าบัญชีลับ ทำทั้งหมดในนามของฉันเอง ฉันคิดว่ามีอยู่วันหนึ่งเธอเคยให้ฉันเซ็นเอกสารยาวๆ ตอนนี้ฉันเพิ่งคิดออกว่ามันคือเอกสารธนาคาร ตอนนั้นฉันยุ่งจนไม่ทันได้อ่าน เธอพูดถูก ถ้าฉันพูดอะไรออกไปฉันเหยินแน่ ในวันงานของพ่อฉันเครียดมากไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ลูกค้าของพ่อและเครือข่ายทางธุรกิจมาถึงกันหมดแล้ว คุณจีน่านั้นฉีกยิ้มจนถึงใบหู ฉันรู้สึกมวนท้องมาก ฉันจะโกหกให้คุณจีน่าแบบนี้ต่อไม่ได้ แต่ถ้าฉันพูดอะไรออกไป ฉันก็คงจบเห่เหมือนกัน ขณะที่กำลังทำอาหาร ฉันคงใจลอยไปหน่อย เพราะจู่ๆเปลวไฟก็ลุกพรึบจากเตา และฉันก็ได้ย้อนเห็นภาพชีวิตตัวเองเป็นฉากๆ ฮันเตอร์วิ่งเข้ามาดึงฉันถอยออกจากเตาอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นทั้งครัวก็ลุกเป็นไฟ สัญญาณเตือนไฟดังลั่นทุกคนวิ่งหนีออกไปด้านนอกคุณจีน่าเดินมาหาฉันตะโกนลั่นเหมือนคนบ้า
เธอจงใจแน่ๆเธอพยายามจะทำลายฉัน
เปล่านะมันเป็นอุบัติเหตุฉันสาบานได้
โกหก
และฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลงฉันไม่ยอมให้คุณจีน่าบงการฉันอีกต่อไปแล้วฉันจึงเริ่มพูดความจริงคุณพูดถูกฉันโกหกแต่จะไม่มีอีกแล้วฉันเล่าให้ตำรวจฟังเรื่องที่คุณจีน่าเป็นขโมยรวมถึงเรื่องที่คุณจีน่าพยายามโยนความผิดให้ฉันตำรวจสืบสวนอย่างละเอียดและพบว่าคุณจีน่าเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเธอถูกประกาศจับในห้ารัฐจากการกระทำแบบนี้โดยใช้ชื่อปลอมต่างๆประวัติของฉันถูกล้างความผิดทั้งหมดและคุณจีน่าก็ถูกส่งเข้าคุก
ทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวทำไม
ฉันไม่อยากให้นายต้องเจ็บไปด้วย
เลยทำให้ฉันใจสลายแทนเหรอ
ใช่นั่นมันโง่ที่สุดที่เคยทำเลยฉันว่าเราเริ่มกันใหม่เถอะนะคราวนี้ไม่มีการโกหกกันมีแต่ความจริงเท่านั้น
ฉันว่าแบบนั้นก็เข้าท่านะ